สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ่อมหมูใส่เส้นพี่น้อง หมูสามชั้นค่ะ คิดอยาก มันๆ เส้น ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มันได้ฟีลอีหลี โอ้ย ฮ้อนๆ อยู่เด้อ มาค่ะ มา อ่อมหมูอ่อมผัก โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านเฮา หน้านี้อเมริกาผักจะหลายแน่ หากินง่าย คันหนาวมากินแต่ผักแช่แข็งพี่น้อง